กราบสบายดีตอนแรงเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านเอ้ย วันนี้มาพบพ่อกับซองสลิง บ้านพี่ย่ำคำๆออกมาเกลือไก่พ่อแม่พี่น้อง ออกมายัง
ผู้บ่าว ผู้บ่าวบ่าว
โอ้ยผู้บ่าวอีกว่าผู้เลิกผู้บ่าวผู้สาว เกลือไก่เนาะ เออ บ่ บ่เห็นแม่หนึ่งงัวเอองัวไก่ ไก่บ่เห็นแม่หนึ่งเนาะเรือเข้าเข้าบ้านแล้วบ่ อืมเกลือไก่ ปกติจะลายกว่านี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลายย้อนยังลายย้อนไก่เพิ่นนำเนาะอันนี้ ไก่เพิ่นนี่คือว่ายังเห็นตัวเดียว สงสัยเพิ่น <laughs> ข่าวเซินล่มพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลมผุบลมพาดมีแลนน้ำมาบักโดนะ จะได้เด้ ดื้ออะไรได้พ่อแม่พี่น้องพวก คนอีหยังดื้อกระโด ค่อยคำย่ำแรงเด้อตะเวนตกดินแล้วโว้ย <laughs> แดดแดดแดดพ่อแม่พี่น้อง ไปไปเอาควายไป เดี๋ยวเฮาก็จะลงไปเอาควายอยู่หลุมปูนพ่อแม่พี่น้องเลย เดี๋ยวลงไปหอดสลิงจ้ะ ให้เบิ่งบรรยากาศยามแรงๆเนาะ พ่อแม่พี่น้องเห็นยังบ่ อันยังกันนะ <laughs> เห็ดหยังเว้าหยังอะนะ ลงมาเถิด ความดื้อนะ ซุปเปอร์เลยพ่อแม่พี่น้องเลย ไก่กินกันสิแล้วเนาะ เพราะว่าไก่เข้ามามาวนเฮาก็จะลงไปเอาควายเฮาอยู่ดุมพูดบรรยากาศยามแรงแรง พูดอยู่เทียงนาน้อยพ่อแม่พี่น้องเลยควายเฮา ไป เอา ไปไปไป ตะเวนกำลังจะตกดินแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย โดนะ มันจะไปสอแน่ ก้นนะมุ่นมาแล้วตูดขึ้นตูดลงนะ <laughs> เจ็บก้นพ่อแม่พี่น้อง ไปไปไป ลงไปหาควายผม แล่นให้ปีนลงคันนานั่นเด้อ มึงมานะกะเป็นหมูอาเซินพ่อแม่พี่น้องเลย มามานะอาเซินก็ต้องได้มาเนาะสิเพิ่นแล่นลิ้นนำกัน จะหน่อยเพิ่นก็หัวซักลงคันนาและท้าวเอ้ย ไปเด้อไปเด้อลงไปหาควายไปเด้อ ขุบนูแล้วพ่อแม่พี่น้องโดดลงมาแต่คันปุ ไปไปไป โอ้ยบรรยากาศยามแรงทุ่งไห่ทุ่งนาเนาะ ตะเวนตกดินแล้วก็อากาศเย็นพ่อแม่พี่น้องเลย สงบเลยเนาะ มีเทียงนานี่ออกมานอนหลินอยู่เทียงนานี่ มันใกล้บ้านเท่านี้มันน่าเพิ่น มาหอดซุมเพิ่นแล้ว พ่อแม่พี่น้องอยากเห็นคนล่มอยู่บ่ อยากเห็นคนปีนลังกาอยู่บ่นี่ ว้าล่มหุบล่มภาพก็ไม่ยอมเนาะพ่อแม่พี่น้อง ควายเสาลิงนั่น เบิดหญ้ากินโอ้ย จ่อยแหละเนาะ คืดง้อคนอย่าเจ็บเด้พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นบ่ยอมปลดลักควายแต่เสือกมันเนาะมันจะแก่เพิ่นแล่นแล้วจะหน่อยนี่ <laughs> มากับคนดื้อสองคนเด้อ นี่สิเลยเลยตะเวนน้อย น่ะ ให้ถือลักควายกระถิ่มมาเลยพ่อแม่พี่น้องเลย สาวลิงกานึ่งข้าวเห็ดกินแล้วหมดแล้วเนาะล้างถ้วยล้างหมวงแล้วหมดแล้ว ก็มาเกลือไก่แล้วก็มาเอาควายเลย เราก็จะเสร็จสิ้น ภารกิจของแต่ละมือไปเนาะ คือควายนี่เราจะต้อง เป็นผู้เบิ่งอยู่แล้วเนาะเราเพราะว่าเราอยู่เฮือน เอาหลีควายนะแม่ <laughs> ควายยายชน ไปยืนหลัดทางมันเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้ย มาหาดื้อเอ้ย อืม อาเชิญอย่ากินมักดา ถึงบ่ถึงบ่ ให้คอยแม่นให้บ่ มาคอยเอาให้มา ปิ่นมาเบิ่งดู มันกระแซบอยู่บ่ <laughs> มักดาในเฮือนเซาลิงกะหลายหลายพ่อแม่พี่น้องแต่ว่า ฝนตก พอฝนตกแล้ว ก็มีแมงไหม้มาจ่อแล้วก็เน่าเบิดเนาะ หน่วยบ่แม่นสิน้อยๆนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หน่วยบากใหญ่ๆใหญ่ๆ
หนึ่งเลือหนึ่งเป็ด
พุ่นทางหน้าพุ่น
เป็ดเบี้ยวล่ะ
เดี๋ยวเฮาก็จะกลับกันแล้ว ควายเฮามาฮอดพี่แล้ว หลายมื้อหลายมื้อ ตะเวนก็จะตกดินแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง
เป็ดน้อยหนึ่งเป็ดน้อยลายหนึ่ง
เป็นหน่อยหลาย
เออหนึ่งหนึ่งพ่อพ่อหนึ่งลูกแม่มันพ่อ หนึ่งมันห้าไปไป ไปไปไป
เอ้า <laughs> อย่า เอ้าเพิ่นสิเจ็บแล้ว อย่าไหม ไหลควายเมื่อพุ่น มาปวดหัวซอยในเด้อ เอฟ ซี เอ้ย พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย <laughs> อยู่เฮือนแห้งตีกันกับน้องพ่อแม่พี่น้อง น้อยกับพิษลายกับพิษแม่นผู้น้อยนะเพิ่นได้ให้ตลอดเนาะ เพิ่นให้ย้อนหยัง เพิ่นลิ้นอีหยังแหละ มันเถื่อญาติกันเนาะญาติกันละกะ แปลว่าอ้ายลิ้นอีหยังเพิ่นก็อยากได้นำแบบประมาณว่าห่วงนะพ่อแม่พี่น้องก็จะให้ตลอดเนาะ ความดื้อโอ้ย ไปไปเมื่อเมื่อบัดนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบสำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ว้ายควายไปแล้วลีกป๊บป๊บ เอาลีกนะแม่ โอ้ย อยากหยอกกับควายบ่ได้เด้อพ่อแม่พี่น้องมันซนเลย เพิ่นนี่ มันก็ว่ามาน้อยที่ล่ะ <laughs> มันก็อยากซนเลยเนาะควาย หลีกเอาหันแหละ หูสำได้กะยาเนาะเพิ่นก็ยังเป็นสัญชาตญาณควายเนาะ เด็กน้อยไปใกล้เพิ่นก็ยังอยากซน ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะจบไปสำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามแลงๆ พาย่างเลาะลินทงเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเซิน สบายดีอยู่
สวัสดีพี่น้อง
อืม พอกันคลิปใหม่เด้อเบาดู
พี่ไวเดอร์
ปินหน้ามา
เป็นนะวะ
เจ้านะปินหน้ามา พอกันคลิปใหม่เด้อสิ
พอกันที่ใหม่เด้อ
บายบายก่อน
บ๊ายบาย
บายบายมือพร้อม
บ๊ายบายมือ
เจ้านะไม่มือนะ
เจ้าท่าน
เฮ้ยนี่นี่ บายบายเป็นมีเด้ <laughs> ไม่ได้ยอมเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยให้เห็ดอีหยังก็ต้อง เพิ่นปฏิเสธเราได้ผู้น้อยๆได้ ตกแล้ว ตะเวนตกแล้วเนาะ พอกันคลิปใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย